สวัสดีครับพบกับผมวิชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับวันนี้ครับ พบกันอีกครั้งนะครับในตอนที่สองครับ EP สอง ในตอน ของเครื่อง eXO Zodiac Soft Chlorinator ครับ eXO Model อ่าใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้ตอนแรกนะครับเรานำเสนอในการใช้งานเบื้องต้นในการปรับตั้งค่า timer ตั้ง clock ก็คือเวลาจริงรวมไปถึงการตั้งให้เครื่องใช้งาน เอส ดับเบิลยู ซี Timer หนึ่ง Timer สอง เรียบร้อย เรามารู้จักอีกฟังก์ชันหนึ่งครับของเครื่อง ที่มีอยู่หน้าจอนะครับตัวนี้ ในโหมด low โหมด low ครับตัวนี้ทำหน้าที่อะไร รวมไปถึง การปรับตั้งโหมด low ปรับตั้งยังไง ในโหมด low ครับตัวนี้ถ้าเรากด ก็จะขึ้น ค่าเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งไว้นะครับก็คือให้ทำงานให้เครื่องทำงานในภาวะที่ กำลังการผลิตต่ำๆปกติแล้วเนี่ย maximum ของเครื่องก็คือตั้งปรับเซตที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องก็จะทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ต้องการให้เครื่องทำงานหนักต้องการให้เครื่องทำงานแบบเบาๆเพราะว่าค่าคลอรีนมันเยอะแล้วในช่วงนี้นะครับเราปรับมาที่โหมด low เนี่ยทำไงก็กดโหมด low นะครับ Low mode ตัวนี้ตั้งอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ maximum สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเราต้องการให้ low กว่านั้นทำยังไง นะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปเซตต่างๆเรา off ก่อนนะครับ เราจะเข้าสู่เมนูต่างๆในการปรับเซตค่าอย่าลืมครับเข้ามาที่เมนู เราจะเข้าไปที่เซตโหมด low นะครับไปที่ตรงไหนเดี๋ยวเข้ามาดูกันครับ เลื่อนลูกศรลงมา จนนะครับ low cover mode อยู่ด้านบนครับ อ่าตรงมีลูกศรชี้อยู่ตรงนี้แล้วก็กดโอเคเข้าไปครับ select output select output กี่เปอร์เซ็นต์ก็ใส่ไปตอนนี้มันอยู่ที่สามสิบซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึงตอนนี้เลขสามสิบกระพริบอยู่ถ้าเราเอาให้ต่ำลงมียี่สิบมี สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราต้องการแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ กดโอเคเข้าไป ก็เสร็จเรียบร้อยครับการตั้ง low mode นะครับถ้าเรา back หน้าจอออกมานะครับตอนนี้เครื่องยัง on อยู่ นะครับถ้าเราต้องการใช้ low mode ก็เปิดในช่วงที่เครื่องยัง off อยู่นะครับ เครื่องยัง off อยู่ตอนนี้ กด low mode จากเมื่อสักครู่นะครับอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอเราปรับเซตใหม่จาก สามสิบ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวนี้ครับ low mode อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่องทำงานที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้มันมีขึ้น info มีขึ้น info มานะครับ คืออะไร info ก็คือเป็นการแจ้งเตือนมี message แจ้งเตือนว่าตอนนี้ระบบมีปัญหานะ มีปัญหาที่ตรงไหนเพราะระบบยังไม่ได้ต่อ ครบนะครับ ยังไม่มีปั๊ม น้ำยังไม่สามารถ flow ผ่านนี้นะครับ มันก็จะขึ้น message นะครับ flow detection นะ ถ้าทุกครั้งที่มีตัว info ขึ้นกระพริบแบบนี้เครื่องมีปัญหานะครับ อันนี้ วันนี้เรานำเสนอเฉพาะเรื่องของ low mode ก่อน นะครับ ส่วนเรื่อง info โปรดติดตามในตอนถัดไปว่า info ที่จะขึ้นมีอะไรบ้าง และมันมีจะมี message บอกทุกตัวที่มันเกิดสภาวะนั้นอยู่นะครับ วันนี้ผมวิชากับการแนะนำ เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ eXO Zodiac นะครับ ในเรื่องของ Low Mode ทำงานยังไง ปรับเซตยังไงนะครับ ต้องจากลาไปก่อนวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ